นะครับ ที่ถอนมาไม่ใช่ขุดนะครับ ตอนนี้เริ่มแตก นะครับเริ่มแตกใบแล้วนะครับ นี่ เมื่อคลิป น่าจะประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะ2 สัปดาห์ได้มั้งนะครับเนี่ย ก็เป็นไม้ ฝึกหัดนะครับ ต้นโพนะครับคือ ที่มาใช้ต้นโพเพราะว่า มันตายยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นไม้ฟรีด้วยนะครับ โอเคครับก็
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ใส่ลวดอะไรประมาณเพื่อนและ FC ทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็จะมา ดูต้นไม้ ในบ้านนะครับก็ยังเป็น ต้นโพธิ์ขี้นก นะต้นนี้นะครับ ต้นนี้ นะครับ วันนี้ก็ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็เป็น โพธิ์ขี้นกนะครับ ข้างบ้านเขาถอนทิ้งนะครับถอนทิ้งแล้วผมก็ เอามาเกาะ กับ อันนี้เป็นอิฐประสานนะครับเกาะเล่นๆไว้นะครับคราวนี้เขาก็ เริ่มรัดอิฐประสานนะครับเนี่ยรากเริ่มเดินนะครับ อันนี้ผมก็ ตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตัดแล้วก็เอากิ่งด้านบนเนี่ย ไปชำนะครับเนี่ย มาชำเป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นเกาะหินนะครับอันนี้ทำเล่นๆนะครับก็ ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับก็เอามา ปลูกใน กระมังแบบนี้นะครับแล้วก็ วางไว้บนหินนะครับรากเขาก็จะแตกออกด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็ทำกิ่งไปแล้วนะครับ เลือกกิ่งไปแล้วพวกตาที่มันแตกข้างๆผมก็เอาออกหมดแล้วแหละนะ ตัวนี้ก็รอให้มัน แก่กว่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าลวดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นลูกนะต้น เป็นลำต้นของ ต้นตัวนี้นะครับต้นนี้นะครับ จาก ตัดไปเนี่ยจากนี่นะครับเอาไปปักชำนู่นนะครับ ก็ได้เป็น2ต้นนะครับ โอเควันนี้ ก็จะมาตัด กิ่งพวกนี้นะครับที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกนะครับ ก็อันนี้เราก็จะมาแต่ง หน้าเขียง ที่ตัดออกไปนะครับตัดไม่ได้แต่งเลยนะครับก็คือใช้กรรไกรตัดออกไปเลยนะครับแผลมันก็จะไม่สวยงามอันนี้ก็เลยจะมาตกแต่ง นะส่วนตัวนี้กิ่งไหนที่ มันยื่นมาไม่เป็นลำต้นเนี่ยผมก็จะตัดออกนะครับเพื่อให้มันเหลือไว้ลำต้น ยาวๆนะครับพอกิ่งนี้ได้ขนาดนะครับผมก็จะเลือกเป็นกิ่ง2นะตัวนี้ก็จะให้เป็นกิ่ง1เนาะ อันนี้พวกนี้ก็จะเอาออกโอเคครับไปรับชมกันเลย ก่อนไปรับชมนะครับผมจะอัปเดตตัวนี้ อีกต้นหนึ่งเนาะต้นโพ ที่ ที่ขุด มานะครับ ที่ถอนมาไม่ใช่ขุดนะครับตอนนี้เริ่มแตก นะครับเริ่มแตกใบแล้วนะครับ นี่ เมื่อคลิป น่าจะประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะ2 สัปดาห์ได้มั้งนะครับเนี่ยประมาณ3 สัปดาห์แหละนะครับ ตอนนี้ก็แตกออกมาแล้วนะครับไม่ตายนะครับเพื่อนๆนะโพมันตายยากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบออกมาแล้วนะครับ ก็ รอให้มันฟูสวยงามกว่านี้นะครับแล้วเราค่อยมา ตกแต่งอีกทีนึงเนาะ โอเคครับโอเคแล้วเราไปเริ่มทำ ตอนนี้รากเขาก็เริ่มออกก้นกระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด กิ่งที่ไม่ต้องการพวก นี่ครับ ออกให้หมดเลย ก็เป็นไม้ ฝึกหัดนะครับ ต้นโพนะครับคือ ที่ไม่ใช้ต้นโพเพราะว่ามันตายยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นไม้ฟรีด้วยนะครับ ออกครับ ออก ตัวนี้เอาออกนะครับ เอาออก ผมจะให้มันเป็นลำต้นขึ้นไปก่อนเนาะ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนให้มันโต ประมาณนี้ เกือบเข้ากับ ตัวเมนนะครับเกือบตัวเข้ากับต้นนี้นะครับ แล้วค่อยมาอันนั้นอีกทีหนึ่ง นะ ค่อยมาทดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเอาออก โอเคก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ ตกแต่ง ใช้คัตเตอร์ แต่งที่มันฉีกๆออกนะครับ อันนี้เป็นมีด กรีดค่อยๆแต่ง ก็จะให้มันเอียงมาทางนี้เนาะ นี้ ให้ไปทางนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำแปลกๆดูบ้างนะครับก็ อาจจะแหวกแนวกว่าเขานิดนึงนะครับก็ อย่าว่ากันเนาะเพราะตามจินตนาการนะครับ ก็ อิฐประสานก็จะหนักหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว เอาไปขึ้นกระถาง กระมังเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ตัดแต่งประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะทาด้วยยานะครับ ยาทาแผลต้นไม้ แค่ตรงหัวเขียงนี่อย่างเดียวนะ ก็ ใส่ลวดไปเลยนะครับตัวนี้ เพราะกิ่ง เริ่มใหญ่เดี๋ยวจะได้ดัดได้เนาะ โอเคแต่ใส่ลวด ตัวนี้ไว้นะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ก็จะใส่2เส้นนะครับ ลวดผม ไม่ได้เอาลวดใหญ่มาใช้ เป็นลวดเล็กๆ จะใส่คู่ไป กับเส้นแรก แล้วก็ดัด โอเคครับก็ ใส่ลวดไว้ประมาณนี้ครับ แล้วรอกิ่งนี้โตแล้วค่อยใส่ลวดอีกทีนะครับให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน โอเคครับก็คลิปนี้ เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ